ถือคติว่างานผู้สูงอายุเนี่ยเมฆก้อนไหนที่จะทำงานทำฝน ไม่สำคัญ สำคัญที่ว่าชาวนาต้องมีน้ำใช้ เช่นเดียวกันครับงานผู้สูงอายุก็เหมือนกัน มันไม่สำคัญว่าองค์กรไหนเป็นองค์กรทำแต่ว่าความสำคัญว่าผู้สูงอายุจะต้องมีคุณภาพดี ทั้งปัจจุบันและในอนาคต งานผู้สูงอายุนี่ไม่สามารถทำโดยองค์กรใดองค์กรหนึ่งได้ มันต้องบูรณาการกัน แล้วก็หลายภาคส่วนนะครับ ผมมองว่างานผู้สูงอายุน่ะไม่ต้องสังกัดหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะครับ แต่ว่าหลายๆหน่วยงานที่มีความสนใจ แล้วก็รู้อยู่ว่าทุกคนกำลังจะต้องแก่ เพราะฉะนั้นทุกภาคส่วนมันต้องมาร่วมคิดร่วมทำร่วมกันทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมผู้สูงอายุในอนาคต 15 ปี 20 ปีข้างหน้านะมัน จะเป็นอย่างไร เราก็ต้องมาร่วมกันคิดร่วมกันทำ ใช้เทคนิคอะไรก็คือว่าใช้การวิเคราะห์สถานการณ์ แล้วก็หาโจทย์ในการแก้ปัญหา แล้วก็หากิจกรรมที่จะไปตอบโจทย์ ใช้ปัญหาเป็นโจทย์ในการทำงาน เราไม่ต้องไปคิดว่าเราจะทำอะไรให้กับผู้สูงอายุ ขณะที่เดียวกันเราเอาทำจากข้างล่างขึ้นเนี่ยมันยากนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหา มันเป็นประเด็นท้าทายที่จะชวนสังคมชวนคนที่มีปัญหา กลุ่มที่มีปัญหาแล้วก็มาช่วยกันแก้ปัญหา แบบนี้จะตอบโจทย์ได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือว่าสร้างต้นแบบสร้างงานเชิงรูปธรรม จับต้องได้ เห็นผลทำยังไงให้เกิดความยั่งยืน ให้ชุมชนสามารถที่จะทำงานต่อได้ โดยที่เราแค่สนับสนุนอยู่ห่างๆทางด้านเทคนิควิชาการ